สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนช่อง คนนำโชค Channel หรือเซียนน้อยพารวยค่ะ มื้อนี้ ลาวพัฒนาค่ะมีลาวพัฒนา อาทิตย์แรกของสัปดาห์ก็คือ วันจันทร์เนาะค่ะ วันจันทร์ ซึ่งอาทิตย์วังหัน เข้าค่ะ เข้าตลอดเลย เข้าเบิดอาทิตย์เลย แต่ว่ามาล่าสุดเนาะค่ะ มาล่าสุด เข้าวิ่งค่ะ จังได้ก็แล้วแต่เนาะเซียนน้อยก็บอกอยู่เสมอว่า อยากรอดต้องรูดนะคะ ของลาวพัฒนาเนาะ รูดค่ะ รูดเซียนน้อยก็ยังได้เนาะ อันซ้ำสิซื้อน้ำปูน้ำปลาพอได้อยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ ให้เขาไปเบิ่งทางเพจเด้อค่ะ เพจเซียนน้อยพารวย เพราะว่าเซียนน้อยบ่ได้ลง YouTube ค่ะ ทางลาวพัฒนาเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นๆแลงๆเซียนน้อยก็จะไลฟ์สดให้ดูค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ถ้าเบิ่งกัน ตอนแลงเนาะค่ะ แต่ว่าเมื่อนี้ มีแนวทางของอาจารย์จากทางไกลค่ะ ไกลมากๆแล้วก็ลง เป็นครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกของอาจารย์ สำราญค่ะ อาจารย์สำราญ อยู่ไกลแท้เด้อค่ะ อยู่พิษณุโลกค่ะ ก็คืองวดที่แล้วนี่เนาะเพิ่นก็โทรมาหาเซียนน้อยเพิ่นก็บ่ทันได้อยากให้ลงช่องเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเอาเอาไปฟังสะก่อนฟังเบิงสะก่อน งวดหน้าเดี๋ยวสิให้ลงช่องเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของเพิ่นงวดวังหันเนาะค่ะ เป็นความฝัน บ่แม่นเลขคำนวณเนาะค่ะ เป็นความฝัน เพิ่นก็โทรมาปรึกษาเซียนน้อยว่า ฝันแบบนี้มันจะเป็นหยังมันจะเป็นจังใดเป็นตัวเลขหยังให้ตีซอยกันว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าผู้หญิง ผู้หนึ่ง อ่า แถวแถวบ้านนั่นละเพิ่นว่า เสียชีวิตว่าซั่น บ้าเพิ่นว่า ผู้หญิงเสียชีวิตนี่ ถ้าให้ปู่ตี ปู่ก็สิตีว่า ผู้หญิงเป็นสี่ตายเป็นศูนย์ว่าซั่น ปู่ก็เลยให้มาอันสี่ศูนย์ศูนย์สี่ แล้วก็คันตายเกี่ยวกับผู้ใดนี่ หนึ่งอายุ สองบ้านเลขที่เนาะค่ะ ก็สิเป็นแบบนั้นตลอดมาเสียหน่อยว่า บ้านนี้อายุเพิ่นเท่าใดบ้านนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปู่ว่าอายุ ห้าสิบหกปี เข้าตรงๆค่ะ เข้าตรงๆโอ้ยปู่นี่เพิ่นก็ฝันแม่นดีอยู่ดิ ฝันแม่นแม่นเพิ่นก็เลยว่า อยากให้ เอฟ ซี ลองเอาไป อันนี้เบิ่งเนาะค่ะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งความฝันของเพิ่นนี่มาตีซอยกันว่าซั่นแต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่ได้แจ้งความฝันมาเด้ค่ะ ปู่นะอาจารย์นะ เพิ่นให้ตัวเลขมาเลยค่ะท่านผู้ชม ให้ตัวเลขมาเลย ชุด สามตัว สองหาง แล้วก็ชุดสองตัวอีกสองหางแต่ว่าอาจารย์เพิ่นกำกับไว้บอกว่า ล่างค่ะท่านผู้ชม ชุดสองตัวนะเพิ่นบอกว่าล่าง แต่ว่าสามตัวนี่ก็น่าจะเป็นบนเนาะเพิ่นก็บ่ได้กำกับเพิ่นกำกับตารางว่า สองตัวเป็นล่างเสี้ยหน่อยก็เขียนให้อยู่ แต่ว่าเลขตัวเลขมันเหมือนกันมันก็น่าจะไปได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืม ไปไปไปทั้งบนทั้งล่างโลด เนาะค่ะ เดี๋ยวกันเข้าไปตารางเดี๋ยวก็ไปบนออกบนสิแม่ค่ะ ฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้อง กันไว้สู้ทางลัดไว้สู้ทางก็คือ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เอามาที่ก่อนสิเข้าไปเด้อพี่น้องค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แน่ช่วงนี้ ทางช่องเสี้ยนน้อยก็คนเบิงน้อยหน่อย น่าจะ ถูกปิดกันเนาะค่ะ ฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเข้ามาเบิงคลิปนี้แล้ว ก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาค่ะคอมเมนต์มา เพื่อจะเป็นการเปิดการมองเห็นให้ทางช่องแน่เนาะค่ะ ค่ะเอาบัดนี้เราก็สิไปเบิ่ง ตัวเลขของอาจารย์เนาะค่ะชุดสามตัวจะมีอะไรบ้างนะคะ เสี้ยหน่อยก็จดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขเพิ่นก็งามอยู่ เป็นตะเอาไว้พิจารณาอยู่ดอกค่ะ งวดนี้ วันที่สิบหกตุลาสองห้าหกเจ็ด อาจารย์สำราญเพิ่นให้ชุดสามตัวมาสองหางค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชุดสองตัวอีกก็สองหางเหมือนกันเช่นกันนะคะ อ่าเฮาก็ไปเบิ่งตัวเลขเลยบอกแต่ว่าสิไปเบิ่งบ่แข้งให้เบิ่งจักเทื่อว่าซั่น ผู้หนึ่งว่า <laughs> ค่ะเอาไปเบิ่งกันเลยค่ะ วันที่สิบหกตุลาสองห้าหกเจ็ด โอ้ย อันยกแบบนี้ก็คือสิบ่ชัดปานใดเนาะค่ะมันสิเป็นมืดๆเดี๋ยวเสียหน่อยสิว่างใส่โต๊ะให้ ว่างลงซะเนาะค่ะท่านผู้ชม เอาที่ซะ นี่เป็นจังไดค่ะ แบบนี้จะชัดเจนกว่าเนาะ ค่ะ เป็นงวดแรกเด้อค่ะท่านผู้ชมตะเกางวดแรกนี่ สิปังอยู่เด้อค่ะ ลงทางช่องเป็นงวดแรกค่ะ คือว่าล่ะเพิ่นมีแนวทางดีๆอาจารย์เพิ่นก็อยากแบ่งปันให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ผู้ใดชอบในแนวทางนี้นะคะ ค่ะ ชุดสามตัว ศูนย์เจ็ดแปด สองเจ็ดแปดค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ชุดชุดสองตัวเพิ่น ก็เป็นตัวเลขตัวเดียวกันนี่ค่ะกับข้างบนเนาะแต่ว่าเพิ่นหันบอกว่าล่างค่ะท่านผู้ชม บอกว่าล่าง ล่างสองหางก็คือเจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดหนึ่งค่ะ เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอ ค่ะ เอาคันเห็นที่เรียบร้อยแล้วเสียหน่อยก็สิเอาคืนเด้อบาทนี่ เอาคืน มาเบิ่งทาง เสี้ยนหน่อยดีกว่าบาทนี่ ว้ายค่ะ ท่านใดที่สั่ง ครีมมาเนาะค่ะ ที่ยังบ่ได้กะอย่าเฝ้าใจห่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อดใจรอจักหน่อย เพราะว่า ครีมเพิ่นตอนนี้กำลังเดินทางมาถึงเนาะพ่อเพิ่นมาหอดปุ๊บเสี้ยนหน่อยก็สิจัดส่งให้เป็นท่านที่ สำหรับผู้ อ่ายังบ่ทันได้ครีมเนาะคันผู้ใดได้แล้วก็โทรมาบอกหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง โทรมาบอกแน่เสี้ยนหน่อยก็จะได้ฮู้ว่าได้รับแล้วบ่ได้รับจังซี่แม่ค่ะ ครีมหน้าขาวหน้าเด้งค่ะ เบิ่งเด้อสิโชว์ให้อ่า เอฟ ซี เบิ่งก็ ว้าย นี่ค่ะ ครีมหน้าขาวหน้าเด้งตลับละสองร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ สี่ตลับหนึ่งพันบาทเด้อค่ะอันผู้ใดอยากขาวหน้าเนียนหน้าใสหน้าขาวแบบหน้าเสี้ยนหน่อยเนาะค่ะ ก็ สั่งมา ที่เบอร์โทรศัพท์ที่เสี้ยนหน่อยสิ add ไลน์ให้ สิ อ่าลงใต้คลิปให้ค่ะบ่แม่น add ไลน์ คันผู้ใดอยากเข้าไลน์สั่งซื้อครีมก็ add เบอร์นี้เนาะค่ะเบอร์ที่เสี้ยนหน่อยสิลงไว้ใต้คลิปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ครีมขายดีมากๆเลยค่ะขายดีดีสั่งผู้ละสองสามตลับสี่ตลับค่ะ สี่ตลับมีส่วนลดนะคะอันตลับหนึ่งสองตลับกับบ่ได้ลดด้วยค่ะ คันซื้อเป็นชุดก็คือสี่กล่อง แค่หนึ่งพันบาทค่ะสิลดลงมาหลายบาทเติบอยู่ จากสองร้อยเก้าสิบ ก็จะเหลือแค่สองร้อยห้าสิบค่ะแล้วก็มีค่าจัดส่งน้ำหกสิบบาทด้วยค่ะปลายทางเนาะ คันผู้ใดโอนทันทีก็คือ ไม่มีค่าใช้จ่าย ค่าจัดส่งไม่มีก็จะจะมีแค่เฉพาะค่าครีมค่ะ เอาบัดนี้เข้าใจกันแล้วเนาะเสี้ยหน่อยก็สิขอจบคลิปเท่านี้เนาะค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เสี้ยหน่อยก็สวัสดีค่ะ